เสียงระฆังโรงเรียนดังขึ้น
ใกล้ถึงเวลาเริ่มเรียนแล้ว
มาเริ่มกันเลย ขอแนะนำ IMAGO Collab แพลตฟอร์มเพิ่มประสิทธิภาพที่ผสมผสานการเขียน การวาด การวางแผน และการนำเสนอลงในพื้นที่ทำงานเดียวที่เสริมพลังด้วย AI แล้วการเข้าสู่ระบบล่ะ ง่ายสุดๆ คุณสามารถเข้าสู่ระบบได้ทันทีผ่านตัวเลือก Single Sign-On SSO โดยการสแกน QR Code ด้วยอุปกรณ์ที่คุณเลือกใช้ รวดเร็ว ง่าย และไม่ล่าช้า โอเค ใครรู้บ้างว่า ระบบสุริยะจักรวาลของเรามีดาวเคราะห์ทั้งหมดกี่ดวง 5
3
หลากหลายคำตอบเลยทีเดียว เอาอย่างนี้ เรามาใช้ฟีเจอร์ AI Chat เพื่อหาคำตอบที่ถูกต้อง ช่วยให้เราตรวจสอบข้อเท็จจริง และให้คำอธิบายอย่างรวดเร็ว เราถามอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับหัวข้อของเรา และ AI Chat จะให้ข้อมูลที่ชัดเจน และเชื่อถือได้ทันที
เดี๋ยวก่อนค่ะ พลูโตไม่ใช่ดาวเคราะห์เหรอคะ
นั่นเป็นคำถามที่ดี นั้นเราถาม AI Chat ต่อไป บางครั้งคำถามหนึ่งนำไปสู่อีกคำถามหนึ่ง และนั่นคือวิธีที่เราได้ค้นพบข้อเท็จจริงที่น่าสนใจยิ่งขึ้น AI Chat บอกว่าพลูโตไม่ได้ถูกนับว่าเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 9 อีกต่อไป ครูครับ ผมไม่ได้ยินจากด้านหลังครับ ไม่ต้องกังวล ครูจะคัดลอกข้อความนั้นแล้วใส่ในอ่านบทความ ด้วยฟีเจอร์อ่านบทความ เราสามารถใส่ข้อความใด ๆ แล้ว AI จะอ่านออกเสียงให้ฟัง มันเหมาะกับนักเรียนที่นั่งอยู่ด้านหลังห้อง หรือเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครพลาดข้อมูลสำคัญ ด้วยฟีเจอร์นี้ ทุกคนสามารถได้ยินคำตอบดัง และอย่างชัดเจน
คุณครูคะ หลุมดำมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ
คำถามน่าสนใจ ใช้ฟีเจอร์ text to image เราพิมพ์คำว่า black hole และนั่นได้ภาพมาแล้ว ลากรูปภาพออกมาแล้วสำรวจเพิ่มเติมกันเลย โอ้โอหมดเวลาแล้ว ได้เวลาเก็บของ ผมจะกดปุ่มเมนู บันทึกไฟล์ที่เรียนกันวันนี้ และบันทึกไปยัง Google Classroom อย่างง่ายดาย เพื่อให้นักเรียนทุกคนสามารถเข้าถึงไฟล์ได้ทุกเมื่อ IMAGO Collab ที่ซึ่งไอเดียถูกสร้างให้มีชีวิตขึ้น